ปล่มเลยดูสิสวัสดีครับเพื่อนๆ คนซ่อมรถปลูกผักครับ เราจะมาตัดผักบุ้งกันนะเพื่อนๆนะวันนี้ มันเริ่ม เดี๋ยวเขาจะแก่เราก็ต้องมาตัดกันแล้วนะมาดูกันนะผักบุ้งนะอินทรีย์ 100% เลยนะเพื่อนๆโอ้โหยาวมากๆเลย แล้วเราอาจจะต้องตัดไปขายแล้ว กำละสัก10 บาทก็ยังดี เก็บไว้ก็ไม่ทันกินอ่ะเพื่อนๆ โอ้โห ยาวข้ามมาเลยอะนี่ ข้ามแดนมาเลย จะตัดให้หมดเลยวันนี้เพื่อนๆ โอ้โหไอแถวในยาวมากๆเลย ยาวมาถึงข้างนอกเลย ตัดก่อนเดี๋ยวไปเลือก ตัดมาก่อน เอาแถวนอกให้หมดก่อนนะเพื่อนๆมองเห็นนะครับ เยอะแล้วไม่ตัดไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขาจะแก่ เกิน แถวที่กำลังตัดอยู่นี่แถวนอกนี่ก็ตัดไปแล้วนะรอบนึงนะเพื่อนๆนะนี่เขาเริ่มออกใหม่ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว อาจจะต้องยุติก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวโทรศัพท์เจ๊ง <laughs> ฝนตกละ โปรยโปรย นี่ แถวแรกหมดแล้วเพื่อนๆ ต้องขอโทษเพื่อนๆนะฝนตกละ เดี๋ยวต้องไปเลือกเอายอด ยิ่งวันนานวันยิ่งกินไม่ได้เดี๋ยวจะแก่ไปซะก่อน โอ้โห ฝนก็จะตกแล้ว โอ้โหงามมากๆเลย เผลอแป๊บเดียวเอง หญ้าก็งามพร้อมผักบุ้งเลย หญ้าก็งามแข่งกับผักบุ้ง โอ้โห ลงทุน15 บาทยังกินไม่หวัดไม่ไหวเลยเพื่อนๆ มองเห็นนะ <laughs> ฝนจะตก ต้องรีบตัดแล้ว จะได้ปลูกอย่างอื่นได้ตรงนี้ ดูผักบุ้ง งามจริงๆ โอ้โห หญ้าเดี๋ยวจะไปทำปุ๋ยให้หมดเลยหญ้างามดีนะ งามดีนะ โอ้โหดูต้นนี่เพื่อนๆ เบ้งๆเลย หญ้าก็งาม นี่ โอ้โห ดูสองต้นสามต้นนี่เนี่ยไม่รู้ผักบุ้งอะไร ดูผักบุ้งอะไรไม่รู้ดูเพื่อนๆดู โอ้โห บล่มเลยดูสิโอ้โห ไปทำเย็นตาโฟได้เลยนี่ นี่ เรียบร้อย โอ้โห หมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยปลูกอย่างอื่นต่อไปนะเพื่อนๆนะ ผักบุ้งจีนนะ อินทรีย์ 100% เลยนะ3 แถว ลงทุนไป15 บาทโอ้โหกินไม่หวัดไม่ไหวเลยเพื่อนๆ หมดละเกลี้ยงละ ไม่อยากใส่รองเท้าแล้วเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่นี่ถอดเลย ถอดเลย มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เห็นอยู่นะ ใกล้จะมืดแล้วนะเพื่อนๆนะ คลิปเดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่ ผักบุ้งจีนนะเพื่อนๆนะอินทรีย์ 100% เลยนะโอ้โหต้น <laughs> ถามว่าแก่ไหมเราก็กินยอดๆมันได้อยู่นะ ต้นใหญ่มากๆเลย ไปไหนแล้วต้นยักษ์โอ้โห ดูใบ แล้ว เพื่อนๆมีเวลาก็ลองปลูกดูนะเอาดูต้นโอ้โห ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้ ลองปลูกดูนะผักบุ้งจีนนะอินทรีย์ 100% เลยนะถามว่ามีแมลงไหมเพื่อนๆมีนิดหน่อยไม่เยอะ พอมีบ้างแต่ไม่ถึงกับเสียหาย แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ ผักบุ้งเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากๆนะเพื่อนๆนะ ลองดูนะ ลองปลูกดู แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับฝนจะลงอีกแล้ว